สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน NOLIMIT CITY กันอีกแล้วนะครับนั้นอยู่กันในเกม Barbarian Fury นะครับ ผมก็มีทุนมาที่ 2,500 เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาซื้อ free spin กันนะครับผม เอาสัก 800 กว่าบาทแล้วกันนะ bet 12 50 4 scatter ได้เท่าไหร่ 9 10 11 หมุน มาดูกันครับ มันจะเป็นยังไง เองก็ไม่เคยเล่นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็มช่องไปเลย โอ้ย โบะเขาให้แล้ว เต็มช่องไหม จะเต็มช่องไหม เฮ้ย ไอตัวนี้มันเลื่อนลงไหม โอ้ไม่เลื่อนวะ โอ้ถ้ามันไหลลงมานะ ผมบอกเลยว่าเบ๊ะบะมาก สวยแล้วไง สวยแล้วไง800เรียบร้อยเลย ได้มาคืนไม่ถึง200อีกทีเอา โอ้ย3 scatter ว่ะ จบ11เลยแล้วมั้งเนี่ย โอ้10หมุนเลยรอบนี้ มาเร็วเคมเร็ว โอ้ มีสปินเพิ่มให้ครับผม อุ้ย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 ยังไง อุ้ยยังไงแล้วจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย สวยอยู่ พอได้อยู่170โอ้สปินเพิ่มครับผม ได้ตัวหมุนเพิ่มครับ เฮ้ยตัวหมุนมารัวๆแต่ก็ยังไม่จ่ายเลยนะ จ่ายมา200เอง โอ้โห ได้มา300อุ้ยวาย victory 198 บาท สวยอยู่ งั้นขออนุญาตเพิ่มเป็น bet 25อุ้ย เดือดเดือดหน่อยเดือดเดือดหน่อยไอ้หนุ่ม โบ๊ะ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 เข้าให้แล้วคูณ4ครับผม วิกตอเรียสอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยคืนทุนแล้วเฮ้ยคืนทุนแล้ว คืนทุนแล้วแล้วยังไหลไปต่อซัดเต็มข้อ 1,680 กำไรคืนชีพเลยฮะ บอกเลยว่าจังหวะนี้ กำไรมีกำไรแล้วครับผมอยู่แดนบวกแล้วนะฮะ บวกมา300โอเคจัดต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่ซื้อครับไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่ได้ 1,750 จัดไป มา10หมุนครับ เบ็ด25เอาละวะ เอาละวะ โอ้ย โอ้ยมึงเอ้ย4แถว วิกตอเรียส600ครับผมจัดไปแล้ว หลังจากนั้นก็เงียบกริบ เงียบกริบเลย โอ้โห37.50จัดไป เฮ้ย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 ยังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ โอเค450 เอาละ มาลุ้นกันหน่อย ขอดีๆนะ ขอละวายลงซะ อุ๊ย ตรงนี้ นิดหน่อยได้ไหมโอเค ได้อยู่ไม่ขี้เหร่หรอกวะ ไม่ขี้เหร่หรอกวะ585อุ้ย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  อุ้ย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 มาดิครับผมวิกตอเรียสมาอีกแล้ว เอาละ เอาละ 1,700ครับ 3,300กำไร800โดยประมาณ เฮ้ยเฮ้ย มาเอาหน่อย ปักไม่ได้ ขอละ ขอละนะ เบ็ด37.50มาดิครับผม9หมุนครับของฟรี และอยู่แดนบวกแบบนี้ และอยู่แดนบวกแบบนี้ เอาละ เอาละ เอาละไง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตรงจ่ายแล้วนะเนี่ย จ่ายแล้วนะเนี่ยลุ้นว่าจะได้เยอะกว่าเดิมเท่าไหร่และเรียบร้อยครับตรงนี้มาอีก562โอ้ คูณ4ไปอีก675เอาละวะ เอาละวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ขาดแถวกลางแถวเดียว สุดท้ายโอ้โหแต่ว่าได้มา 1,700 ครับของฟรีจบที่ 4,500 กำไร 2,000 เฮ้ยใครจะอยู่ก็อยู่นะครับนะ ผมพอแล้วนะครับผม โอเคใครชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ